朝ごはんはちゃんと食べんと元気出ないよ。
สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Film Channel TV นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม My Hero Ultra Impact นะครับผม ซึ่งเป็นคลิปแรกเลยแล้วก็เล่นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ มีโอกาสได้ทำคลิปนี้นะครับ และผมก็เป็นมือใหม่ของเกมนี้ด้วยนะครับ ก็จะมา เล่นกันคร่าวๆนะครับ ผมไม่สามารถที่จะแนะนำได้เพราะว่า ผมก็เล่นครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> โอเค ภารกิจแรกที่เราควรจะทำก็คือเข้า quest นะครับ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ อันนี้เป็นตัวเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวละครที่ผมมีนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครตัวที่สุ่มกาชาได้นะครับ ชื่อว่าโอจโฮ อุรารากะนะครับ อาจจะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ชมของจริงกันเลยครับว่า จะเป็นอย่างไร
これ以上好きにはさせへんよ。
อันนี้เป็นเกมแนว RPG นะครับ อันนี้ผมกดออโต้ไว้เลย
大丈夫？怪我してない？
อุรารากะตัวนี้นะครับ สามารถฮิวเลือดให้กับ
頑張ろう。
สมาชิกในทีมได้นะ ส่วนทางซ้ายมือของผมนี่ เราสามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีได้
オールマイトに少しは近づけたかな。
เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเล่น ด่านไหนก็ได้ครับหลายๆรอบนะครับ เพื่อเป็นการฟาร์มให้กับ ฟาร์ม item แล้วก็ ฟาร์มของฝึกนะครับ เพื่อให้ ตัวละครของเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ อันนี้ unlock นะครับ ปลดล็อกนะ
すごい、いくぞ。
Character Position 1 คืออะไร
あ？なんかあんのか？
すごい。よーし。
やって頑張っ
โอเค เดี๋ยวจะไป
朝ごはんはちゃんと食べんと元気出ないよ。
กลับไปที่ home กันก่อน เราจะมาดู การฟาร์มกัน ไหนเอ่ย
朝ごはんはちゃんと食べんと元気出ないよ。
เดี๋ยวเข้าไปที่ Level Up กัน นี่ครับ ของฝึกก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เรามาอัพให้ อุรารากะนะครับ
まだまだこれからだよ。まだまだこれからだよ。
ถ้าจะฟาร์มของฝึกก็มา เข้าด่านไหนก็ได้ครับ เป็นการฟาร์มหลายๆรอบ เดี๋ยวแถมให้อีกด่านหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม 1.8 1-8 นะครับ เหมือนเดิม เลือกตัวเพื่อนเหมือนเดิม
大丈夫？怪我してない？
ฮิวเลือดได้นะครับ
俺拳。
任せて、僕がサポートするよ。今の相手にはブツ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 。よし、次に生かさないと。
โอเค ได้แรงที่ 5 แล้วนะครับของผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
朝ごはんはちゃんと食べんと元気出ないよ。
ก็คงไม่ใช่คลิปนี้คลิปแรกแน่ๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาแนะนำ เกี่ยวกับ การดูธาตุของสีของตัวละครแต่ละตัวนะครับว่า จะชนะทางสีหรือว่าแพ้ทางสียังไงนะครับ แล้วก็ อีก เยอะแยะเลยที่ผมจะต้องศึกษาแล้วก็แนะนำกันต่อไปนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ Film Channel TV ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ